พามาเบิ่งน้องตายเนาะพี่น้องมัน ลกกา กล่องก็ว่าต่างกันแต่ว่า เดี๋ยวจะมาสัมผัสน้องตายเลยเนาะมัน
แม่ออกแล้วคนจิเตะกะใส่เจ้าฮะ
ห้วยห้วย จะเตะสกะตี
ยังแอน
โอ้ลูกตายลงมาลกกาพี่น้องมันนี่เนาะ
มามา
สบายดีน้องตาย
สบายดีพี่น้องสบายดีแล้วจ้า
นี่ตายมาลกเบื้องนี่ตาย
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเนาะมื้อนี้
แอน
ตายมาลกเบื้องนี่ตาย
ว่าคนจิรบกัน
ลกกาลำหน้าพี่น้อง หลังจากมาแตไทยได้ประมาณ สามสี่ วันนะพี่น้องเอ้ย ก็ภาระก็ยังมีหลายเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เอามาลามา เอา
นี่ ลกกะพี่น้องบ่มีหยังหลาย
เอามาต่อกันมา
เป็นสาววันบานไอ้รับใต้บ่โอ้ย
เหยียบขาเนาะ
เตะสกะตีอย่าเตะสกะตี
อื้อ
มาลงมามา
อื้อ นี่
เออมาครับมา
เพื่อนกับบ่ไปยังมาแรงกับอาบน้ำเนาะ เธอจะไม่งามก็อย่างแต่ฉันก็งามอยู่
โชโช ลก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  ไล่ไก่เลยเด้อ
เบิร์ดสิลกไปไว้เลยลกกะ
เหยียบกะ
เอาเบิ่งน้องตายพี่น้องเนาะ ลกกามัน
เอามาฮะ ป้าโกงไปหันแล้วว่า
เป็นขี้ต้มเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากมาแต่ไทยนะ บรรยากาศยามแลง
กะกระลกสมัยสมัย
ข้างหลังเขาก็ไถนาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เป็นฤดูหน้าหน้าปีเนาะพี่น้อง
แม่น
หลังจากเฮ็ดหน้าแซงแล้วเพราะว่าหน้าแซงเขาสิเฮ็ดฤดูแล้งพี่น้องเนาะ
เขาช่วยโดดหนึ่งแล้วเด้อช่วยโดดชิกอะ
ฤดูฝน เอาเบิ่งวิถีชีวิตพี่นี่พี่น้องเนาะบรรยากาศยามแลง ทุ่งไร่ทุ่งนา หลังจากมาแต่ไทยเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็ว่าถ้าฝนตกพี่น้องเนาะ ถ้าฝนตกก็เลยว่า สิลงมาลำนาหั้นแหละเพราะว่าช่วงนี้ ฝนบ่ตกหลายวันนะพี่น้องก็เลยว่าเอารถไถขึ้นมาสิมาลำอยู่เทิง เพราะว่าลำอยู่ลุ่มมันมันบ่มีน้ำเนาะ
บางคนเพิ่นก็ว่าเตะแบบนี้มันบ่บวบบ่ก็คือบ่บวบเนาะเตะแล้วก็สิอ่าเอาใบมันออกใบมันออกก็คือถ้าว่าอยากใส่ผ้านะพี่น้อง นี่
เด็ดเอาเลย
เด็ดเลยเด็ดแล้วก็ลำวิธีลำนาก็นี่เนาะจับมาสิ
พาเบิ่ง
นี่
เออก็คือมีอ้ายคนไทยน้องตายเพิ่นว่าก้านี่ถ้าเราเอาขึ้นมามันบ่ตายว่ะเพิ่นว่า
พิการเหรอหมอ
แม่นๆนี่เนาะก็อยากบอกอ้ายเพิ่นว่าบ่ตายเนาะเพราะว่ามันเป็นต้นแบบปักซ้ำอ้าย
บ่ตาย
เป็นต้นแบบปักซ้ำคล้ายๆแบบมันนี่แหละ
นี่นี่สีดำให้เบิ่งนะพี่น้อง
พืชพืชปักซ้ำ
นี่ นี่
นี่เราเบิ่งแต่ดำนาเนาะ
นี่ กะอันนั้นแต่ว่านี่มันแกนโพดกะยางมัน ไม่แคร์เว้ย นี่ นี่ แต่ว่าอันนี้ลงใต้ดำให้เบิ่งซื่อๆบ่ได้เอาอันนี้ดอก
ว้าวดี
นี่เนาะ ลำหน้าก็จะประมาณนี้เนาะ เพื่อนสิไปกินเขาวเขาก็บ่เป็นนะคะ โอ้ อีแม่นี่เฮ็ดให้ยังวะน่ะ นี่
นี่เบื้องนี่ก็เป็นมัดกาเนาะพี่น้อง
ลำเนาะพี่น้องจะประมาณ
หลังจากลกไว้
ลำลำแล้วเนาะพี่น้อง
เป็นอีเมเนาะ
มาพี่บ่เอิ้น ลำแล้วก็ลกเนาะ ลกลกออกขึ้น
ท้าไปจากลำเลยก็ได้นี่พี่น้องเนาะเพราะว่า
ลำเลยก็ได้แต่ว่าเราต้องไทยมันสิเหยียบกะเด้
แม่น บ่เพราะว่าดินมันล่มมันเป็นดินร่มนะพี่น้อง
แม่นแม่น แต่อันนี้ดำให้เบิ่งซื่อๆป้าไปให้อีแม่มาพี่ นี่ดอกกะ
ว่าทุกตายข้าคอกโลด
นี่เนาะ โอ้ตะกี้แห้งมียังมาสบายเลยกะมันดกสบายตะกี้โอ้อีเมลเราบานกะบ่ได้เรื่อง
มันไปยังอีหมาจังมาผาก
แบบ แบบอันนี้เนาะพี่น้องแบบดินนี่ เต็มเลยนะ นี่ นี่เตะกะ แบบเตะแบบ มั่นใส่ให้มากเนาะเตะแห้งมันก็ออกได้นี่
ก็ค่ำนะพี่น้อง จักหน่อยก็ไปหาหนึ่งข้าว หนึ่งข้าวหนึ่งอันนั้นเนาะเฮ็ดกินค่ำ มื้อนี้น้องต่ายก็ซื้อของกินมาพี่น้องเพราะว่ามีทางบ้านเพิ่นล้มงัวเนาะตัวหนึ่ง ก็เลยว่า น้องต่ายไปซื้อเอา เนื้องัว
นี่ ก็คือการของตายไถนาแต่บัดนี้น้องตายก็คือสิมาขึ้น
ฝากมายังไงก็บ่ไปเอาฝากมายังไงก็บ่ไปเอา
ว่าบักขามเอา เอาอันนี้เนาะเอาเอาใบบักขามอ่อนไปต้มสิ
ว่ามันหลายเขาก็บ่ถือเขามันน้อยเขาก็สิถือมาให้อยู่ดอก
เดี๋ยวสิไปแกะอีกก่อนสิ ไปแกะอีกก่อนเนาะ
ฝากไว้ทุกคน พ่อมันไม่โดด เบิ่งดูเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งก่อนพอสิรับเรื่องนี่ โอ้ เบิ่งมา
นี่เป็นพ่อเนาะสิเอาเฟืองไปให้งัวพี่น้องให้ควายเนาะสบายดีพ่อ
เดี๋ยวมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนาะโอ้พ่อนี่ก็เริ่ม
โอ้พ่อมักภาษาไทยหลาย
พ่อมักภาษาเนาะมีภาษาหนึ่งพ่อมักที่สุด
<laughs> เพราะว่าพอสิเฮียนไว้เลยพอจะไปเที่ยวไทย
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่แม่นชิวเลยขี้ตม
เออ
ครับผม
ครับผมเนาะ
เออพอเฮียนปากเลยเฮียนปากไว้
คือพ่อนี่อยากอยากเป็นภาษาไทยแม่นบ่
อยากเป็นภาษาไทย
อยากเป็นภาษาไทยเพื่อว่าสิไปเที่ยว
เอาจะไปเที่ยวเมืองไทยดิ
โอ้
พอถ้าว่า เอฟ ซี เบิ่งคลิป น้องตายหรือว่าคลิปเบาเอิกหลายๆหัน พอก็ได้เงินไปเที่ยวประเทศไทย
โอ้นี่แหละเนาะครับพี่น้องเนาะ
เออขอขอบคุณนำ
ฝากเบิ่งโฆษณาให้หน่อยนะครับ
เอฟซี
ขอบคุณหลายๆเด้
พี่น้องเนาะ
น้องตาย
อพี่น้อง
เอฟ ซีเบาเอิก
ก็คือ พ่อนี่มีความฝัน
เราใต้ พอมีความฝันพออยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวไทยเนาะ
เอออยากไปเที่ยวไทย
สิแบบว่าอันน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิอันน่ะ
เพราะว่า เอออยากไปเบิ่งประเทศมันเจริญแล้วนะ
แม่นๆเพิ่นสิเฮ็ดภาษาไทย
อยากไปเบิ่งเฮือน เจ็ดแปดชั้นเก้าชั้นสิบชั้น
โอ้
เพื่อนจะได้ตึก
คอนโดแล้วตึกหัน
อยากไปเบิ่งตึกอยู่
ใช่ตึกไม่ใช่
เออเพราะว่าอยู่ลาวบ่มีอะไรมีแต่หาชั้นเท่านั้นแหละอย่างสูงสุด
อยู่อยู่ไทยเนาะ <laughs> อาซั้นเนาะ
อยู่อันนั้นมันมีคอนโดคอนโดได้อยู่ประเทศไทยเขาว่า
ใจ
ลูกตายว่า
อ๋อ
พออยากไปขึ้นลิฟต์ขึ้นยังหนนะ
โอ้อยู่ไทยนี่มีครบเลยบ่
เออ มีครบมาแล้ว
ครบมีมีตึกสูงมีอันนั้นเนาะ
เออตึกสูงๆ
ตึกสูงโอ้
พอจะขึ้นไปชมวิวอยู่เทิงเลย
มีอะไรอยู่เลยนี่พ่ออยู่ไทยนี่ มีอยู่พื้นดินนี่มีคนไหนเชื่อบ่
หมอ
อยู่พื้นดินมีคนไหน
ดีดีปกตินะเออ
<laughs> มีอยู่บานุก็บอกอยู่
แม่นแม่นมี
เออพอบานุว่าพอเพื่อนใต้ดินบ้านใต้ดินก็มีในเมืองเป็นเมืองหนึ่งว่าซะ
เป็นเมืองหนึ่ง
เป็นเมืองหนึ่งโอ้ยอยากไปเลย
อยู่ลุ่มนี่คือแบบว่าเจาะอุโมงค์ใต้กองน้ำพื้นน้ำมันก็มี
เออ เออ เออเออปืนนะ
เก่งอยู่ดีคนไทยเนาะอันนี้ก็ขอชื่นชมพี่น้องเนาะ
โอ้เก่ง
คนไทยเก่ง
ว่าบ้านเขาเฮ็ดข้ามแม่เจ้าพญาก็ได้
แม่นแม่น
เฮ็ดอันหนทางรถไฟ ข้ามทั้งพื้นว่าซะ
มี มีสะพานลอยอยู่อยู่เทิงฟ้าก็ยังมีคนทางนะพ่อมีรถ
อันแหละอยากเห็นตัวนั้นแหละอยากเห็นสะพานลอยสูงๆ
บ่ โอ้ มีรถไฟรถไฟอยู่พู้
รถไฟอันนั้นเนี่ยรถไฟยังแบบเขาขี่ทางเทิงวิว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 มัน
รถไฟ เอ็ม อาร์ที
มันมันเกี่ยวนะ เขาว่า
บ่ อันนั้นบ่ได้มีคนขับละหะ
บ่แฮะเขาจะขึ้นได้วะแหละ
แม่น แบบเพิ่นใช้ระบบไฟฟ้าเด้บ่มีคนขับ
โอ้
ระบบไฟฟ้าก็คือรถรถไฟฟ้าเนาะ
เออ
แบบบังคับเอาในคอมเอา
เอออันนะพออยากไปเที่ยวเบิ่งแต่ว่าพอเรียนภาษาไทย
อยากไปเบิ่งเนาะ อยากเขียนภาษาไทยอยากเว้าภาษาไทยพ่อพ่อเว้าได้จักความนะภาษาไทยนี่
เอ้ย หลายความ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเว้าความหลายแน่ๆสมมุติว่าสบายดีเฮาสิว่าจั่งใด
อ่ะสวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับเนาะ
สวัสดีครับ
ขอบใจเด้
ฮะ
ขอบใจขอบใจ
ขอบคุณ
ขอบใจก็ขอบคุณเนาะ
เออขอบคุณ
สมมุติว่า
อ่า
พ่ออยากกินข้าวนี่พ่อสิเดินไปร้านอาหารนี่ พ่อสิบอกแม่ค้าว่าจั่งใดสมมุติว่าพ่อสิสั่งอาหารนี่
ฮะ
สมมุติว่าพ่อสิสั่งอาหารนี่นะ
เออเอาสิสั่งอาหารกิน
แม่นแม่นสมมุติว่าพ่อหิวข้าวนี่พ่อไปประเทศไทยนี่
แต่ว่าลูกลูกลูก เดี๋ยวพออันนั้นนี่
พ่อสิเว้าว่าแนวใด
<laughs>
แต่ว่าอยากกินน้ำบ่
พออยากทานข้าวพออยากอันนั้นนะ
อ๋อ
เออ
เพราะว่าพ่ออยากทานข้าวเนาะ
เออ
วันนี้หิวน้ำเด้หิวน้ำ
อ่า หิวน้ำ หิวน้ำ น้ำแต่ว่าน้ำภาษาไทย
ซื้อน้ำหน่อยซื้อน้ำหน่อยครับ
น้ำหน่อย น้ำหน่อย
ซื้อน้ำหน่อยครับ
หากว่ามีตู้บริจาคในประเทศไทย
แม่นแม่นมีตู้บริจาคเนาะ
บน บริจาคน้ำพี่นะ
ก็ก็คือบาทหนึ่งนี่ได้ได้น้ำหนึ่งลิตรพ่อเชื่อบ่ว่าอยู่ไทยนี่
นั่นนั่นบาทหนึ่ง
บาทหนึ่งนี่ได้น้ำหนึ่งลิตรเลย
เออบาทหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่ไปเลยสองพันกีบ
สองพันกีบ
พันกีบบ่
พันกีบ
พันกีบ
แม่น
โอ้
เงินบ้านเราพันกีบ
บ้านเฮานี่เรียกคู่มือนี่เงินพันนี่ซื้อยังบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เลย
ห้าพันขึ้นเมื่อจะได้กาแฟซองหนึ่ง
อ๋อ
ห้าพันกีบ
เอาเออพ่อพี่มาเออ พี่น้องพี่น้อง
แต่ว่าพออยากไปเที่ยว <laughs> แตกเอาเหรียญบาทหลายๆใส่ถุง
ประเทศไทยนี่มีน่าสนใจหลายเนาะ
น่าสนใจหลายเพราะว่า
ถ้าสมมุติว่าพ่ออันนั้นหิวข้าวพ่อเดินไปบอกว่าซื้อข้าวหน่อยสวัสดีครับ
บ้าน เออซื้อข้าวหน่อย
ซื้อข้าวหน่อยเนาะ
เออ
สั่งอาหาร
ซื้อข้าวหน่อย
คือประเทศไทยนี่มีอาหารตามสั่งนะพ่ออยากอิหยังก็สั่งได้เลยมีร้านอาหาร
บ่พ่ออยากแต่มักทุเรียน
อยากแต่บักทุเรียนอย่างเดียวเนาะ
เออทุเรียน
อ๋อ
ทุเรียนอันเขาเนี่ย
โอ้เขาเขาไปตลาดสี่มุมเมืองนี่
เออเออ
บักทุเรียนนี่เป็นโซนเลย
มังนัด มังนัดเนี่ยเขาเอิ้นสับปะรดเนาะ
สับปะรดแม่นแม่น
สับปะรดมังนัด
เอาไปแล้ว
สับปะรด
สับปะรดเนาะ
แต่ว่าเขาอยากแนวเขาอยาก
บัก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 ม่วงกับบักม่วงคือกันนะบ้านเขาเอิ้น
มะม่วง เออมะม่วงกับมะม่วงคือกันต่างแต่ว่าเขาเอิ้นส้มโอหันเอิ้นมะเกี้ยง
ส้มโอบ่ส้มบักเกี้ยงเอิ้นส้ม
บ่ เออ เอิ้นส้มหมอมักส้มโอมะเกี้ยงเนาะ
แม่นแม่น
ภาษาลาว
เอาเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางพ่อเราก็ขอขอบคุณเนาะที่ให้สัมภาษณ์ก็คือพ่อนี่มีความฝันอยากไปเที่ยวไทยพี่น้องเนาะอยากเพิ่นเพิ่นก็เขียนว่าภาษาไทยอยู่ว่า
<laughs> อยากไปอยากไป อยากไปมากๆผมอยากไปมากๆเอออยากไปเที่ยว
อยากไปมากๆเลยเนาะ
เที่ยวไทย
อยากไปเที่ยวไทยเนาะครับพี่น้อง
เที่ยวประเทศไทย
สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังเนาะครับพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะที่เข้ามารับชม
เอามาพี่คลิป
ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องเนาะกับพ่อหลายเนาะ
คอยจะปิดเอง
อ่า
ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาคลิปคอย